หึงครับ แต่ว่าตำรวจสภ.มาบตาพุดระยองเก่งมากวันเดียวเท่านั้นตามจับได้แล้วข่าวนี้จำได้ไหมผู้ต้องหาที่ก่อเหตุจ้
อ๋อ
วงแทงอดีตภรรยา
อืม
ค่ะนี่ไง
ครับ
นะฮะตายเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าทำจริงครับเพราะว่าหึงหวงอยู่ยังรักอยู่ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บันทึกเหตุการณ์ขณะที่นายรัตติพงษ์ตานะอายุ 25 ปีขี่รถจักรยานยนต์พานางสาวจิตกัญญาหรือว่าสานี่อายุ 23 ปีนี่ต่อยกันแล้วฮะนี่ตอนมาเจอกันแล้วนะครับ ออกมาจากที่พักคนงานก่อสร้างครับจากนั้นนายเก้งแซ่เฮอนะฮะแซ่เฮอขออภัยฮะอายุ 31 ปีเขาสัญชาติมงครับเป็นอดีตสามีขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบจากนั้นนายเก้งก็ได้ถีบรถนี่จังหวัดถีบรถล้มไปแล้วแล้วต่อยกันแล้วนะฮะต่อยกับนายรัตติพงศ์ล้มลงฝุ่นตลบทีเดียว จากนั้นนายรัตติพงศ์และนายเก้งก็ต่อยกันแบบนี้ครับเมื่อนายรัตติพงศ์ล้มลงเก้งเนี่ยนะฮะก็หยิบมีดทำครัวที่พกมานะครับจ้วงแทงใส่นายรัตติพงศ์จนเสียชีวิตจากนั้นครับ เรียบร้อยแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงพอดีเลย4 มกราคมที่ผ่านมาครับตำรวจภูธรมาบตาพุดใช้เวลาวันเดียวครับตามไปจับกุมนายเก้งได้ที่บริเวณถนนสุขุมวิทซอย 1ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองระยองครับตรวจค้นพบมีดเหล็กสีดำยาว12 นิ้วนะฮะยาว12 นิ้วที่ใช้ก่อเหตุนะครับวางอยู่ยังเก็บไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเพราะว่าโกรธแค้นคือเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับนะฮะโกรธแค้นผู้ตายคือมาแอบชอบนางสาวสาโดยเขากับสาเนี่ยคบกันมาประมาณ3 ปีแล้ว แล้วก็ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันคือเดิมเนี่ยนะโอ้โหเหตุการณ์มันก็ช่างนำพาคือเดิมเนี่ยเขาอยู่กันที่สระบุรีแล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่ระยองได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเขาจับได้คุณผู้ชมจับได้ว่าสากับผู้ตายเนี่ยเคยรู้จักกันแล้วคุยกันทาง Facebook ตั้งแต่อยู่สระบุรีแล้วแหมผมบอกที่มันนำพาไง ก็ทั้งย้ายมาแหมย้ายไปไหนไม่ย้ายย้ายมาระยองครับก็ยังติดต่อกันอยู่3 มกราคม 5 โมงเย็นครับผู้ตายมาหานางสาวสาที่พักคนงานเนี่ยทำให้เขาไม่พอใจมีปากเสียงกันคุณผู้ชมดูกราฟิกตามไป ต่อมา4 มกราคมเวลา 11 โมงครับได้ยินนางสาวสาเนี่ยคุยโทรศัพท์กับผู้ตายบอกว่ามารับหน่อยมารับที่เนี่ยที่พักคนงานนี่แหละนะครับแล้วก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันออกไปข้างนอก <coughs> เขาเห็นเขาโกรธครับยังรักยังหึงยังหวงอยู่ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามไปจนกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจนล้มลงและผู้ตายก็เดินถือมีดทำครัวเข้ามาหาแล้วก็ชกต่อยกันชุลมุนอย่างที่ดูคลิปไปตอนนั้นนะฮะเขาจึงหยิบมีดขึ้นมาบ้างที่เตรียมมาใต้เบาะรถจักรยานยนต์กระหน่ำแทงแทงแทงไปหลายครั้งเลยนะครับจนผู้ตายล้มลงแล้วก็หลบหนีครับ
ค่ะ โอ้โหบันดาลโทสะ
เรารู้จักกับผู้ตายมานานหรือยังฮะ
ไม่ได้รู้แล้วครับไม่รู้จักแล้วครับ
เห็นว่าก่อนที่จะ มีเรื่องกันนี่ก็คือ ช่วงวันก่อนก็คือทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ทะเลาะกันมาก่อนครับทะเลาะสองสามคำนะครับ
มีการลงไม้ลงมือกันก่อนไหมฮะ
ไม่มีครับ
เบื้องต้นนี่ให้การรับสารภาพด้วยฮะ
ภาษาภาคครับ
นี่แหละครับพิษรักแรงหึงนะฮะ
ค่ะ
คือเรื่องจบแต่หัวใจไม่จบ
ใช่ความรู้สึกกันเนาะ
อืม